หมู่บ้านคุณแต่เรานี้นะเรื่องอุดมสมบูรณ์แล้วครับเรารักษาป่าโดยที่ป่าก็ทดแทนคุณค่าที่เราดูแลมีไรายได้เลี้ยงครอบครัวชีวิตดีขึ้นนะคือไม่จะไปต้องไปดิ้นรนแข่งขันกับสังคมภายนอกนะมีความสุนะคะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็ได้เกิดมาเป็นคนหมู่บ้านคุณแตกนะคะ เดิมทีบ้านขุนแตะนะครับเป็นชุมชนที่อยู่ในเขตป่าเป็นพี่น้องชาวปากยอทั้งหมดยุคหนึ่งที่เขาเรียกว่ายุคฟินช่วงนั้นอ่ะถนนทนทางยังมาไม่ถึงพ่อแม่ก็เคยเล่าให้ฟังบอกว่าสมัยก่อนอะ่ะทำไร่แต่ว่าข้าวได้น้อยมากแล้วก็ไม่พอกินนะคะก็เลยต้องลงไปซื้อข้าวล่างแล้วก็แบกมาแล้วก็เดินไกลด้วยนะคะประมาณ30กิโลค่ะสมัยนะั้นไม่รู้จะปลูกอะไรเนาะชาวบ้านไม่มีไรายได้ และก็สองคือความเจริญมันไม่มีคือต่อที่ผู้ใหญ่บ้านในบ้านคุณแตนเนาะได้ไปยื่นดีกาต่อสมเด็จพระพันปีหลวงเนาะท่านก็ได้รับไว้ตั้งแต่มีโครงการตามตัวอย่างของสมเด็จพระพันปีหลวงคุณพ่อได้ไปสมัครเป็นสมาชิกในโครงการของพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านมีพระสาวณนีบอกว่าขาัดทุนฉันเป็นกำไรของแผ่นดินหลังจากนั้นเนี่ยชุมชนก็เริ่มปลูกพืช ตามที่โครงการมานะครับอยู่ในบ้านขุนแตนะณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพลับกาแฟกแฟ็เอากาแฟตัวนี้ครับไปเป็นทั้งเลือกให้กับชาวบ้านด้วยเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมรายได้้กับชุมชนนะครับนอกเหนือจากพืชตามฤดูก,กาลตัวอื่นจุดเด่นกาแฟของเราเนี่ยคือเราเน้นอินทรีย์ไม่เน้นที่จะใช้สารเคมีเราทําเป็นไรายได้เสริมแล้วก็ควบคู่กับธรรมชาติได้ถ้ามาขุนแตะก็ต้องมาเที่ยวในป่ามาชิมกาแฟขุนแตะก็มีลุงสุทศน์เขาสนใจในส่วนของชนารงเขาก็จะพัฒนาเอาชนารมเนี่ยลงมาเลี้ยงที่ กาแฟาพร้งชนะลงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปดูดเอาน้ำหวานแล้วกลับไปหลังแล้วเราทําเป็นบ้านของมันได้นะครับพระโอษฐ่านได้เสด็จมาขุนแตกเราไม่ได้คิดนะคะว่าจะได้รับเสด็จเลยนะคะก็คือมีครั้งหนึ่งเรียความแล้วก็ขอนถูกการศึกษาเลยนยคะ่ะทอนนานแล้วค่ะตั้งแต่อายุ16กขวบแล้ว จนตอนนี้40แล้วเล็กๆแม่ก็สอนค่ะพอโตขึ้นก็ได้ไปเรียนที่ฟาร์มตัวอย่างค่ะชอบแล้วก็ได้ความรู้หลายอย่างค่ะได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะได้หาไรายได้แล้วก็ทําให้ครอบครัวมีไรายได้แล้วก็ได้ส่งลูกเรียนเรามีกเกษตรกรหลายรูปแบบในบ้านคุณแตะเดยเฉพาะ พืชผักผลไม้เราก็มีนะครับกลุ่มทอผ้าเราก็มีสามารถทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆส่งให้สุสศิลประชีพอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพระคุณกับชาวบ้านคุณแต่ย่าง่ีสิ่ธที่ได้คืนมาคือทรัพยากรที่สมบูรณ์คือชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลทรัพยากรรู้สึกว่าชีวิตยั่งยืนมากคือเราเพิ่มป่าเรารักษาป่าโดยที่ป่าก็ทดแทนคุณค่าที่เราดูแลถ้าไม่มีอะไรกินใช่ไหมเราเข้าไปในป่าอย่างน้อยคือก็ได้ของกินกลับมาแล้วครับหมู่บ้านคุณแต่ของเรานี่นะเรื่องอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะท้องของ่ ปรชเ่อเราแล้วก็เรารักษาป่าก็จากเมื่อก่อนนะครับที่พื้นป่าโดนทําลายโดนเปิดนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยคือความสมบูรณ์ต่างๆเนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยก็กลับมาสู่บ้านคุณเตะคือซ้ำซื้อในพระมหากรุณาธิคุณของแม่หลวงเนาะรู้สึกว่าดีใจมากที่พระองค์ได้ช่วยเหลือชาวบ้านให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็หล,หลายอย่างที่พระองค์ไม่ได้ท่อนทิ้งเราเนาะและทีนี้ก็ทุกวันนี้ก็คิดถึงพระองค์เสมอ ขอขอบคุณพระโอษฐ์ท่านนะคะที่ได้ให้โอกาสคนในคุณแตะนะคะก็คือท้าที่อยู่อาศัยท้าที่ฐานของเรานะคะให้เราเน่ะเรียนรู้แล้วก็กลับมาประช้กับชีวิตประจาวาของเราเพราะว่าพระโอษฐ์ท่านได้ให้มรดกเราแล้วก็ให้เราดูแลกันนะคะค่ะดีใจมากค่ะที่มีแม่หลวงมาช่วยถ้าไม่งั้นก็คงไม่สบายจนถึงทุกวันนี้ค่ะความตั้งใจจะสืบทอดไอซอนให้ลูกหลานค่ะเราจะไม่ทอดทิ้งค่ะ พัานพุนเตะเนี่ยได้สืบสารนะครับพระปณิธานของสมเด็จท่านนะครับชุมชนก็สํานึกนะครับและรักและเทิดทูนพระอ,องค์ท่านและก็รักในชุมชนบ้านคุณเตะนี่ครับทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงเป็นอย่างสูงเลยครับที่พระองค์ทรงตังต้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง บ้านคุณแตกที่ช่วยให้เรามีงานทามีมแหล่งเรียนรู้มีแหล่งอาหารผมและก็ชาวบ้านคุณแตกไม่มีอะไรตอบแทนให้ทางองค์ท่านเลยนะครับแต่ว่าเราจะดูแลป่าไม่ให้มีการบุกรุกเพราะว่าบ้านเรามันมีป่าอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทํายังไงไม่ให้ป่าถูกทําลายหรือว่าบุกรุกเพิ่มเติม